ตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว หลังคุณครูโรงเรียนดังโคราชตัดผมเด็กกว่า 10 คนเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีเพจนักเรียนเลวได้แชร์เหตุการณ์โรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ว่าครูไม่มีอำนาจตัดผมนักเรียน และไม่มีการแจ้งหรือขออนุญาตล่วงหน้า แม้นักเรียนบางคนเพิ่งตัดผมสั้นมาแล้ว จึงยังถูกบังคับให้ตัดเพิ่ม แต่ครูกลับเพิกเฉยต่อเหตุผล และยังกล่าวตำหนิโยงถึงพ่อแม่และพฤติกรรมในอดีตของนักเรียนคนนั้น ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มีนักเรียนหญิงถูกตัดผมประมาณ 11-12 คน และหนึ่งในนั้นเป็นนักเรียนที่มีความหลากหลายทางเพศ ที่สร้างความอับอายและไม่สบายใจแก่ผู้เรียน จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ทางโรงเรียนบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ถูกอ้างถึง โดยโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีนักเรียนอยู่ประมาณ 2,100 คน บรรยากาศภายในโรงเรียนพบว่ามีนักเรียนจำนวนมากไว้ผมยาวเกือบถึงกลางหลัง จากการสอบถามนักเรียนส่วนใหญ่บอกว่าที่โรงเรียนแห่งนี้อนุญาตให้สามารถไว้ผมยาวได้ตามปกติ ทางโรงเรียนได้เชิญครูที่ปรึกษาที่เป็นคนตัดผมมาสอบถามข้อเท็จจริง ซึ่งยอมรับว่ามีการตัดผมเด็กนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจริงจำนวน 12 คนที่ทำไปไม่มีเจตนาให้เกิดความอับอาย เพียงแต่อยากให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น มัธยมศึกษาตอนต้นเท่านั้นเป็นต้น